สวัสดีครับ ฟ้าใสฟาร์มเชอรี่สีทองชัยนาทนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูวิธีการแก้ปัญหา บ่อผ้าพลาสติกรั่วนะครับ บ่อผมนี่เมื่อก่อนหนูตกลงไปข้างใน แล้วก็หมาหมาวิ่งรอบๆเนี่ยใช้เล็บเจาะไปรูๆประมาณหกรูนะครับ น้ำก็จะรั่วซึมนี่เอาดินน้ำมันอุดแก้ปัญหาชั่วคราวไปก่อน แต่พอวันนี้มีเวลาก็เดี๋ยวจะใช้ใช้กาวแปะนะครับ วิธีการก็คือ เราก็เตรียม เตรียมเขาเรียกอะไร ไอ้น้ำยาที่ติดท่อประปานะครับ ที่เป็นกระป๋องนะครับ เนี่ยกระป๋องแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาผ้าเศษผ้าพลาสติก เศษผ้าพลาสติกนะครับ อันนี้ก็เนี่ยอุดข้างนอกด้วย เพิ่งจะถ่ายน้ำไปน้ำดำปีเลย อาทิตย์เดียวนะครับ เดี๋ยวเราก็มาตัดมาตัดมาตัดเศษผ้าพลาสติกเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ แล้วก็เอาเอาเศษเอาเศษผ้าพวกเนี้ยตัดเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ แล้วก็เอามาทากาว เป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นไว้ก่อน เดี๋ยวจะลองดูซิว่ามันจะอยู่ไหมนะครับ ตัดเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้แล้วก็ทากาวเยอะๆนะครับ แล้วก็รอให้มันมันเหนียวๆหน่อย อย่าเพิ่งไปแปะเลยนะ เพราะว่าถ้าแปะเลยมันจะลื่นนะครับ อันนี้ทดสอบทำด้านนอกดู แต่ถ้าจะให้ดีต้องทำด้านในจะอยู่ แต่ว่าถ้าด้านนอกอย่างเงี้ย เหมือนเหมือนมันผิดด้านอ่ะ อันนี้แค่ลองลองแปะดูนะครับ วิธีการก็ทำแบบนี้แหละ แต่ว่ามาทำด้านใน เวลาแปะก็ต้องใจเย็นนะ เพราะว่ามันจะลื่น ถ้าเกิดทากาวไม่ดีมันก็จะเป็น มันก็จะมีร่องรอยแบบเนี้ย แต่เดี๋ยวผมจะแกะออกมามาปิดด้านใน เพราะว่าปิดด้านในง่ายกว่าดูแล้ว นี่ดูลักษณะลักษณะที่แปะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทิ้งไว้หนึ่งวันกลับมาดูตอนเย็น ระดับน้ำยังโอเคเลย ไม่ไม่ไม่รั่วไม่รั่วซึม ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เป็นวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้น ถ้าใครทำบ่อพลาสติกถ้าเจอรูรั่วแบบเนี้ย ก็ทำแบบเนี้ยประหยัดเงินด้วย ยังไม่ต้องไปเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตาม อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆทำให้เราไม่เสียเงินเพิ่มครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ